กินฮาลาลอร่อยอีกแล้ว
เกี๊ยวบังบาส
ที่นี่คือที่ไหน
มากินก๋วยเตี๋ยว
ขอกิน10 จานได้ป่ะแต่มีตังค์20
ได้
ถึงแล้วปะลุย
กุ้ง เล็ก น่ากินมาก
อันนี้ก็คือเมนูทั้งหมดนะคะ ลินสั่งเป็นเกี๊ยวไก่ต้มยำมา หน้าตาดีสุดๆ ถ้วยนี้ลินกินไม่หมดนะคะ ต้องให้แฟนช่วยกิน คือแบบเป็นคนที่ใช้ตะเกียบยากมาก <laughs> คีบยังไงก็ไม่ขึ้นเลยต้องให้แฟนช่วยคีบนะคะ
อุ้ยไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อุ้ยอร่อยจริงว่ะ
เอออร่อยอร่อย
นี่อ่ะตัง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เนาะไม่ทันแล้ว
บิสมิลลาฮิอัลลอฮุอะกิลอฮู
กินแล้วปากโป๊ะ
ปลาแดงค่ะ
กินอยู่นะ
น่ากินนะ
ไม่บัง
มีซุปมาให้ด้วยอ่ะ
จอดแล้ว
ลุย เกี๊ยวลวกจิ้ม
ลินสั่งเกี๊ยวกุ้งลวกจิ้มนะคะ ก็จะเป็นกุ้งผสมกับไก่นะคะ ทุกคนแต่น้ำจิ้มคือเด็ดมาก กินรวมๆแล้วคืออร่อย ร้านเปิดเวลา 10 โมงถึง 18 โมงปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
ไปดิ ถ้าไม่ลวกไม่ใช่ชิลิน ร้อนด้วยเผ็ดด้วยอร่อยด้วย ผักกวางตุ้งกรอบอร่อยมาก แยกบะแลซอยฟาลุกฟาร์ม ตรงข้ามตลาดนัดบะแลอ่ะ แล้วก็เข้าซอยมาตรงเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนขึ้นสะพานใหญ่นี่ไงโฉมหน้าบังบาสเกี๊ยวบังบาสก็ขึ้นเลย โอเคตามนี้ ถ้าใครมาไม่ถูกอ่ะก็ปักหมุดว่า
ถ้าตาม GPS อ่ะมันให้เข้าทางนู้น
โอเคนะหยุดกินไม่ได้ละจ้า อร่อย
ก็ดูดิ นี่ฐาน
หมด หมดทุกอย่างนะคะ ไป200มีทอน
ระหว่างที่ตัดคลิปก็อยากกินอีกแล้วไปซ้ำแน่
เกี๊ยวบังบาส